ครับวันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของ การเพิ่มแปลงที่ดินนะครับ เมื่อมีการปรับปรุงมาตราสิบนะมีกรณีหนึ่งก็คือ พอ ทำไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็จะมีแปลงขึ้นมาแปลงหนึ่งซึ่งตอนที่ทำ ข้อมูลแผนที่แม่บทตั้งแต่สมัยก่อนนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยมันอาจจะหลุดหรืออาจจะ ข้อมูลไม่ครบถ้วน ทีนี้เราจะวาดแปลงที่ดินขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับ การ เพิ่มแปลงที่ดินเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ให้ทุกท่านนะครับทำตามที่ ทำตามวิดีโอนะ ค่อยๆดูไป นะครับใจเย็นแล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนผมจะไปแบบช้าๆนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีปัญหาเวลาทำงานก็คือการจัดสภาพแวดล้อมของ ของการทำงานไม่เหมาะสม ความเหมาะสมนี่ก็ ก็ก็ยากเหมือนกันนะครับยังไงก็ทักมากันแล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ยกตัวอย่างเนาะเวลาเราจะวาดแปลงนะครับผมจะทำให้แปลงนี้เป็นทึบนะเป็นสีทึบบางคนอาจจะทำให้ มาดู บางท่านอาจจะทำให้เป็นไม่มีแปลงอย่างนี้นะฮะ แอพพลายไป มันทำให้ดูยากว่า มันมีแต่เส้นมันทำให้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 ดูยากว่ามัน มันมีแปลงหรือยังไอ้ตรงนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ยากฉะนั้น สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเวลาเราจะวาดเกี่ยวกับแปลงที่ดินนะครับให้เรา ไปที่รูปแบบนะ Single Symbol เติมธรรมดาเอา Single Symbol นะครับเติมธรรมดาแล้วก็เลือกเป็นทึบตรงนี้ทึบนะเสร็จแล้วก็ Layer Transparency นี่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ apply ไปเพื่อให้เราเห็นขอบเขตว่ามันมีแปลงจริง ข้อแรกนะ นะครับ โอเค และก่อนจะวาด นะบางคนอาจารย์ทำไมวาดไม่ได้นะก่อนจะวาดนะครับก่อนจะวาดนะ ข้อที่สองนะข้อที่สองนะครับไปที่เมนู การตั้งค่าเลือก snapping option เวลาเราเปิดแผนที่มาทุกคนจะเปิดมาแล้วเยอะมาก อันนี้ทำตามผมนะตอนนี้เรากำลังวาดแปลงที่ดิน ฉะนั้นติ๊กถูกข้างหน้าเฉพาะแปลง parcel และข้างหลัง สังเกตดีๆข้างหลังเนี่ย avoid intersection ถ้าท่านวาดแปลงที่ดินท่านต้องมีติ๊กถูกข้างหลัง avoid intersection แค่ที่แปลงที่ดินเท่านั้นคือ parcel เท่านั้นอย่าไปติ๊กถูกอย่างอื่นและก็ตัว ที่เป็นด้านหน้าก็เอาเฉพาะ parcel เท่านั้นบางคนเปิดมาเยอะมาเยอะนะครับอ่าไปที่ layer selection แล้วก็เลือกขั้นสูงแล้วก็คลิกเฉพาะ parcel แล้วก็ข้างหน้าหน้าด้านหลังถึงจุดหักในชิ้นส่วนแล้วก็สิบพิกเซล ทำตามนี้ อย่าให้ขาดให้เกิน เอาออกให้หมดบางคนก็คือเปิดแผนที่มาทั้งหมดเลยแล้วมาทำมันทำให้ทำงานช้าแล้วก็ มันจะอึดอัด แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครฟัง ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ อยากเล่นท่ายากนะ โอเค ก็ไม่เป็นไร แต่ผมแนะนำก็คือถ้าท่านทำนี้ทำตามนี้ มันจะไม่เกิด error อันนี้คือข้อที่สอง ตั้งค่า snapping option ให้ติ๊กถูกด้านหน้า parcel และก็ด้านหลัง parcel เท่านั้น นอกนั้นเอาออกให้หมดนะครับ ข้อสามจะวาดได้ก็คือจะต้องทำดินสอที่ parcel ก่อน toggle editing อันนี้ข้อสามนะ ข้อสี่นะครับ ไปที่เพิ่มฟีเจอร์ เมนูเพิ่มฟีเจอร์นะครับ แล้วก็เริ่มวาด เวลาวาดนะ ขยายแผนที่เลื่อนลูกกลิ้งเข้าไปข้างในนะครับ คลิกที่มุมซ้าย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง และก็เลื่อนเมาส์มา มาคลิกที่มุมซ้าย เวลาคลิก คลิกเฉพาะที่มีการที่มุมของแปลงหรือมีการตัดของเส้น กรณีนี้คือแปลงนี้นะ อ่า ผมจะคลิกแค่นี้ปุ๊บ ท่านจะสังเกตว่าผมจะย่อขยายแผนที่ แล้วก็เมาส์ไปชี้ใกล้ๆบริเวณนั้น แล้วก็คลิกซ้ายลงไป อ่า ไม่ไม่ต้องกลับไปที่จุดเดิม แล้วอย่างเงี้ย คลิกขวาจบงานเลย โอเคไปนะครับ เอาอีกแปลงหนึ่งก็ได้นะเผอิญวันนี้ทำสองแปลงเลย เอา save ก่อน บันทึกบนบันทึกล่างนะ อ่า สร้างหนึ่งแปลง หรือแก้ไขหนึ่งครั้ง บันทึกบนบันทึกล่างหนึ่งครั้ง ทำตามที่ผมบอกเป๊ะๆ และก็บางคนก็ไม่ฟังไม่สนจะทำอย่างนี้คือ คือคือทำตามเถอะฮะแล้วงานมันก็เสร็จแล้วเราจะไม่ทำอย่างอื่นเนาะแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่งั้นก็วุ่นวายไม่ต้องไปคิดเอง ถ้าท่านคิดเองได้ท่านไม่ต้องมาดูวิดีโอผมท่านไม่ต้องมาเรียนกับผมไม่ต้องมาอบรมกับผมหรอกถ้าท่านคิดเองได้นะนะครับตอนนี้คือทำตามผมก่อน งานมันไม่เดินนะมันแล้วมันก็เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะโอเคอ่าทำดินสอนะอ่า save บน save ล่างเสร็จแล้วเราเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเพิ่ม feature เนาะอ่าไปที่เพิ่ม feature อ่ามุมซ้ายบนคลิกหนึ่งซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งอ่านะครับอันนี้คือการวาดนะอ่าคลิกอ่าเห็นไหมเรื่องลูกกลิ้งเข้าออกนะครับเมาส์จะต้องเป็นเมาส์มีสาย อย่าใช้เมาส์ไร้สายแล้วมีที่รองเมาส์ดีๆนะครับถึงจะทำงานได้จอก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับเวลาเวลาทำงานเนาะอ่าคลิกขวาจบงานอ่า save เอาแล้วทำไมอาจารย์ไม่ไม่ลงรหัสแปลงเลย เวลาทำงานเนาะผมแนะนำอย่างนี้นะครับ วาดก็วาดไป จะออกรหัสแปลงก็ค่อยออกนะครับเอากรณีนี้สองแปลงละอ่าวาดได้แล้วนะฮะวาดได้แล้วปกติอันนี้ผมวาดให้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 ดูสองแปลง ทีนี้เนื่องจากว่าแปลงที่ดินเหล่านี้เขาเกิดมาใหม่ ไม่ได้เกิดจากการแบ่งแปลง ทีนี้เวลาเกิดมาใหม่เนี่ยนะครับ เราจะออกรหัสแปลงที่ดินยังไง อ่าในคู่มือกรม ไม่มี ที่ผมอ่านนะมานะไม่มีนะฮะ ฉะนั้นถ้าเป็นแปลงที่สร้างขึ้นมาใหม่เช่น แปลงที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือแปลงใดๆก็ตามที่เกิดมาภายหลังจาก ที่มีการทำแผนที่แม่บทไปแล้ว การออกรหัสแปลงเนี่ยผมขอบัญญัติเลยเป็นขอเป็นขอคนอาจจะ มีคนทำไว้แล้วก็ได้แต่แต่ผมอาจจะหาไม่เจอนะแต่ผมขอบัญญัติไว้เลยว่าเวลาออกรหัสแปลงใหม่นะครับก็คือให้รันเลข ต่อจากเลขสูงสุดของบล็อกนั้นๆอ่าทีนี้ของบล็อกนั้นๆทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าแปลงที่ดินเนี้ยอยู่บนบล็อกไหน ดูอย่างนี้ดูไม่รู้เรื่องฉะนั้นเราต้องเปิดบล็อกขึ้นมา อ่าแปลงนี้นะครับอ่าดูสังเกตดีนะแปลงนี้อยู่อยู่ที่บล็อกศูนย์ สอง สี่ฉะนั้นศูนย์ สอง สี่เนี่ยเลขสุดท้ายคือเลขอะไร ทำยังไงฮะเลื่อนดูเหรอ อ่าไม่ใช่ เลื่อนดูก็ได้ถ้าหาเจอนะทีนี้ผมจะแนะนำเทคนิค แนะนำเทคนิคนะครับแนะนำเทคนิคผมอาจจะเป็นคนแรกที่คิดตัวนี้ออกมาแล้วถ้าใครเอาไปสอนต่อก็คือ ก็อาจจะคิดเองได้หรือว่าอาจจะดูจากผมนะ มีหลายๆอันที่ผมเป็นคนวางรูปแบบไว้ นะครับอันนี้ผมขอเคลมแล้วกัน ว่าผมเป็นคนวางรูปแบบไว้อ่ะวิธีการนะ การที่จะหาว่าแปลงที่ดินศูนย์ สอง สี่แปลงล่าสุดแปลงสุดท้ายคือแปลงอะไร วิธีการตามนี้ครับคลิกขวาที่ parcel เลือก Open Attribute Table ไปที่ Show Feature อ่าไปที่ Parcel Code นะครับดูดีนะ Fill Fill Filter นะครับไปที่ Parcel Code อันนี้ศูนย์เท่าไหร่ศูนย์ สอง สี่กด Enter เลยครับ Enter เสร็จแล้วให้ท่านคลิกที่หัวตารางตรงนี้ เรียงจากมากไปหาน้อย เรียงจากน้อยไปหามากอ่ะผมจำการกันเห็นท่านท่านจะเห็นแล้วว่าศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปดคืออันล่าสุด ฉะนั้นแปลงนี้ก็คือ ใครจะเถียงก็เถียงนะบอกว่าไม่ใช่รหัสอย่างนี้ก็แล้วแต่วิธีการท่านนะครับอันนี้คือผมออกแบบไว้มันไม่มีใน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 คู่มือหรืออาจจะมีก็แนะนำใน ในคอมเมนต์ได้ นะฮะ โอเค อ่ะศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้าเพราะสุดท้ายคือศูนย์ ศูนย์ แปดใช่ไหม อ่าเรา save นะ save นะ บันทึกนะครับแล้วตรงนี้กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ามันจะเป็นศูนย์ เก้าแล้วทีนี้ถ้ามันมีแปลงอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ในนี้เราก็ใส่เป็นศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ต่อได้เลย โอเคนะนี่คือการออกรหัสแปลงใหม่ต่อจากแปลง อ่าโดยใช้แปลง แปลงสุดท้ายนะครับรหัสแปลงสุดท้าย อ่าอันอื่นไม่ไม่ต้องสนนะนะอันอื่นไม่ต้องใส่ละใส่แค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวจะมีอ่าในเนื้อหาอบรมมันจะมีวิธีการทำยังไงให้ข้อมูลตรงนี้ออกมาโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องมาคีย์ชื่อต้องไม่ต้องคีย์ประเภทไม่ต้องคีย์อะไรเราใส่เฉพาะรหัสแปลงแล้วเอารหัสแปลงนี้ไปคีย์ใน LTAX สามพัน แล้วดึงข้อมูลออกมามันจะเชื่อมให้อัตโนมัติเลยเราใส่เฉพาะรหัสแปลงใหม่อ่ะมีอีกแปลงหนึ่งตัวอย่างแปลงแปลงนี้อยู่ ศูนย์ สอง อี อ่ะจากนั้น ศูนย์ สอง อี นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น ศูนย์ สอง อี Enter โอ้ ศูนย์ สอง อี แปลว่าแปลงเนี้ย ไม่มีเลย ศูนย์ สอง อี เป็นแปลงใหม่เลยฉะนั้นเราก็เริ่มตรงไหนฮะ ศูนย์ สอง E ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จบ อันนี้การวาดเพิ่มนะครับ วาดแปลงที่ดินเพิ่มนะครับ มีการตั้งค่า snapping นะวาดเสร็จแล้วจะออกรหัสแปลงที่ดินใหม่ยังไง เสร็จแล้วก็นำรหัสตัวนี้ไปคีย์ใน LTAX สามพัน ต่อว่าเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้วิดีโอยาวแค่นี้นะฮะ มีอะไรเพิ่มเติม อ่าตัวนี้เราเพิ่มไปแล้วใช่ไหม เราบันทึกหรือยัง เสร็จแล้วเรากด enter ใหม่ครั้งหนึ่งจากนั้นก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เลย ส่วนแปลงอ่าเลขที่อะไรยังไงไม่ต้องใส่นะครับ ไปดูในวิดีโอต่อไปที่คือมีการอัปเดตอัตโนมัติอะไรยังไงนะ สนใจเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์วีรพงศ์ ดอท คอม นะฮะมีอบรมแผนที่ภาษีมาเรียนกับคนที่ด้านนี้โดยตรง เบอร์หนึ่ง ผมพูดได้เลยนะครับ อย่าไปเสียเวลาเรียนกับวิทยากร YouTube ที่จำมาสอน ไม่ได้ไม่ได้อยากจะว่านะ มาเรียนกับผมโดยตรงเลย และรุ่น ปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะ ปีวันที่สี่รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเน้นไปที่การนำเข้าข้อมูลแบบออนไลน์นะ LTAX ออนไลน์จากโปรแกรมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ วันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ